สวัสดีค่ะ พบกับวิชาทักษะคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะเรียนกันวันที่ 14 กันยายน พศ 2564 ค่ะ เรายังใช้เป็นแบบฝึกหัดเล่มนี้อยู่นะคะ เด็กๆ เป็นแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ สำหรับวิชาทักษะคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะคะ เรื่องน้ำหนักนะคะ หรือเรื่องการชั่งนั่นเองนะคะ เด็กๆ ในชั่วโมงแรกนะคะครูบุ้งก็ให้นักเรียนเนี่ยดูเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนักไปนะคะ ชั่วโมงนี้เราก็ยังอยู่ที่เรื่องนี้กันอยู่นะคะ เด็กๆ และเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะลูก ครูบุ้งขอยกตัวอย่างก่อนนะคะ เป็นโจทย์ปัญหานะลูกนะ เริ่มที่ข้อ 1 เลยนะคะ ชาวประมงจับปูได้ 38 กิโลกรัม 6 ขีด จับปูได้มากกว่ากุ้ง 7 กิโลกรัม 9 ขีด ชาวประมงจับกุ้งได้กี่กิโลกรัมกี่ขีดเอาใหม่นะคะ ชาวประมงจับปูได้ 38 กิโลกรัม 6 ขีด จับปูได้มากกว่ากุ้ง 7 กิโลกรัม 9 ขีด ชาวประมงจับกุ้งได้กี่กิโลกรัมกี่ขีด สำหรับข้อนี้นะคะ โจทย์ถามอะไรคะเด็กๆ ข้อนี้นะคะ โจทย์ถามว่าชาวประมงนะคะ จับกุ้งได้กี่กิโลกรัมกี่ขีดค่ะ โจทย์บอกอะไรบ้างคะสำหรับข้อนี้นะคะ โจทย์บอกว่าชาวประมงนะคะ จับปูได้ 38 กิโลกรัม 6 ขีด จับปูได้มากกว่ากุ้ง 7 กิโลกรัม 9 ขีดค่ะ เราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะสำหรับข้อนี้ ข้อนี้นะคะ 38 กิโลกรัม 6 ขีดนะคะ เราจะใช้วิธีการลบนะคะ ลบด้วย 7 กิโลกรัม 9 ขีด เพราะว่าจับปูได้มากกว่ากุ้งนะคะ แสดงว่าจับกุ้งได้น้อยกว่าปู หรือจับกุ้งได้ไม่ถึง 38 กิโลกรัม 6 ขีดนั่นเองค่ะ เราจึงใช้วิธีการลบในการหาคำตอบนะคะ สำหรับการแสดงวิธีทำนะคะ หรือขั้นลงมือทำนะคะลูกจากโจทย์ปัญหาที่ว่าชาวประมงจับปูได้ 38 กิโลกรัม 6 ขีด จับปูได้มากกว่ากุ้ง 7 กิโลกรัม 9 ขีด ชาวประมงจับกุ้งได้กี่กิโลกรัมกี่ขีด หน่วยนะคะเราจะใส่ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ กิโลกรัมกับขีด เราสามารถนำมาลบกันได้เลย เพราะว่าหน่วยเหมือนกันนะลูกนะ หน่วยก็คือกิโลกรัมกับขีดนะคะ ชาวประมงจับปูได้ 38 กิโลกรัม 6 ขีด ลบด้วยจับปูได้มากกว่ากุ้ง 7 กิโลกรัม 9 ขีดนะคะ 6 กิโล ขออภัยค่ะ 6 ขีดนะคะ ลบ 9 ขีดไม่ได้นะลูกนะ เราต้องกระจายนะคะ จาก 38 กิโลกรัมมา 1 กิโลกรัม หรือ 10 ขีดนะคะลูก รวมกับ 6 ขีดที่มีอยู่นะคะ กลายเป็น 16 ขีดนะคะ บวกกันแล้วได้ 16 ขีด 16 ขีดลบ 9 ขีดได้แล้วนะคะ เหลือ 7 ขีด 38 กิโลกรัมนะคะ กระจายไปให้ขีดเนี่ย1กิโลกรัมหรือ 10 ขีดนะคะ ตัวเองก็เหลือ 37 กิโลกรัม 37 กิโลกรัมนะคะ ลบกับ 7 กิโลกรัม ก็เหลือ 30 กิโลกรัมค่ะ ชาวประมงจับกุ้งได้ 30 กิโลกรัม 7 ขีด เวลาตอบนะคะ นักเรียนตอบเป็นเลขไทยแบบนี้นะคะ ชาวประมงจับกุ้งได้ 30 กิโลกรัม 7 ขีดค่ะ ข้อ 2 นะคะ ส้มหนัก 5 กิโลกรัม 7 ขีด ส้มหนักน้อยกว่าฝรั่ง 2 กิโลกรัม 8 ขีด ฝรั่งหนักกี่กิโลกรัม กี่ขีด เอาใหม่นะคะ ส้มหนัก 5 กิโลกรัม 7 ขีด ส้มหนักน้อยกว่าฝรั่ง 2 กิโลกรัม 8 ขีด ฝรั่งหนักกี่กิโลกรัม กี่ขีดคะ สำหรับข้อนี้นะคะ โจทย์ถามว่าฝรั่งหนักกี่กิโลกรัมกี่ขีดค่ะ โจทย์บอกอะไรนักเรียนบ้างนะคะ ข้อนี้โจทย์บอกว่าส้มหนัก 5 กิโลกรัม 7 ขีด ส้มหนักน้อยกว่าฝรั่ง 2 กิโลกรัม 8 ขีดค่ะ เราจะหาคำตอบได้อย่างไร เหตุผลเพราะอะไรนะคะ ข้อนี้นะคะเราจะหาคำตอบโดยใช้วิธีการบวกนะคะ 5 กิโลกรัม 7 ขีด บวกกับ 2 กิโลกรัม 8 ขีด เพราะว่าส้มนะคะ หนักน้อยกว่าฝรั่ง แสดงว่าฝรั่งเนี่ยหนักกว่าส้มนั่นเองค่ะ สำหรับขั้นแสดงวิธีทำนะคะ หรือขั้นลงมือทำ เราจะใช้วิธีการบวกใช่ไหมคะเด็กๆ จากโจทย์ที่บอกว่าส้มหนัก 5 กิโลกรัม 7 ขีด ส้มหนักน้อยกว่าฝรั่ง 2 กิโลกรัม 8 ขีด ฝรั่งหนักกี่กิโลกรัมกี่ขีดนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ส้มหนัก 5 กิโลกรัม 7 ขีด บวกด้วยส้มหนักน้อยกว่าฝรั่ง 2 กิโลกรัม 8 ขีด ฝรั่งหนักเท่าไหร่คะ ฝรั่งหนัก 7 ขีดบวก 8 ขีดนะคะ เท่ากับ 15 ขีด 15 ขีดนะคะ 10 ขีดนี้ก็เท่ากับ 1 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆสามารถทด 1 กิโลกรัมไปที่หน่วยกิโลกรัมได้เลยนะคะ ทด 1 กิโลกรัมได้เลย 5 กิโลกรัมบวก 2 กิโลกรัมได้เท่ากับ 7 กิโลกรัมใช่ไหมคะ และก็อย่าลืมทดมาอีก 1 กิโลกรัมจะได้เป็น 8 กิโลกรัมกับอีก 5 ขีดค่ะ เวลาตอบนะคะ ฝรั่งหนัก 8 กิโลกรัม 5 ขีดแบบนี้ค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัดหน้า 78 ต่อกันเลยนะคะลูก เรามาต่อกันที่ข้อ 2 เลยนะคะ ถุงแป้งขนาดใหญ่หนัก 12 กิโลกรัม 7 ขีด และหนักมากกว่าถุงแป้งขนาดเล็ก 5 กิโลกรัม 2 ขีด ถุงแป้งขนาดเล็กหนักกี่กิโลกรัม กี่ขีดนะคะ เรามาวิเคราะห์โจทย์กันก่อนเลยนะคะเด็กๆสำหรับข้อนี้นะคะ โจทย์กำหนดมาให้นะคะ ก็มีถุงแป้งขนาดใหญ่หนัก 12 กิโลกรัม 7 ขีด และหนักมากกว่าถุงแป้งขนาดเล็ก 5 กิโลกรัม 2 ขีดนะคะ โจทย์ถามว่าถุงแป้งขนาดเล็กหนักกี่กิโลกรัม กี่ขีดนะคะสำหรับข้อนี้เนี่ยหน่วยเหมือนกันเลยก็คือกิโลกรัมและขีดนะคะ เราไม่ต้องแปลงเป็นหน่วยเป็นอะไร อีกมากมายนะคะ เราสามารถบวกหรือว่าลบกันได้เลยนะลูกนะสำหรับข้อนี้นะคะเราจะใช้วิธีการลบในการหาคำตอบ ครูบุ้งจะใส่หน่วยตรงนี้ได้เลยนะคะกิโลกรัมและขีดนะลูกนะเรามาแสดงวิธีทำพร้อมกันเลยนะคะเริ่มต้นจากถุงแป้งขนาดใหญ่หนัก12กิโลกรัม7ขีดนะคะลบด้วยนะคะถุงแป้งขนาดใหญ่หนักมากกว่าถุงแป้งขนาดเล็ก5กิโลกรัม2ขีดแบบนี้นะคะ โจทย์ถามว่าถุงแป้งขนาดเล็กหนักเท่าไรใช่ไหมคะหนักกี่กิโลกรัมกี่ขีดเดี๋ยวเรามา ลบพร้อมกันเลยนะคะเริ่มจาก หน่วยที่เป็นขีดก่อนเลยนะคะ7ขีดลบ2ขีดนะคะเหลือ5ขีด12กิโลกรัมลบ5กิโลกรัมนะคะเหลือ7กิโลกรัมแบบนี้นะคะเด็กๆอย่าลืมขีดเส้นใต้2เส้นด้วยนะคะเวลาตอบถุงแป้งขนาดเล็กหนัก7กิโลกรัม5ขีดเวลาตอบนักเรียนตอบเป็นเลขไทยด้วยนะคะอย่าลืมนะลูกนะ เรามาต่อกันที่ข้อ3เลยนะคะแม่ค้าเหลือผักคะน้าอยู่9ขีดแต่ผู้ซื้อต้องการผักคะน้า1กิโลกรัม3ขีดผู้ซื้อต้องซื้อผักคะน้าเพิ่มจากร้านอื่นอีกกี่ขีดอีกรอบหนึ่งนะคะแม่ค้าเหลือผักคะน้าอยู่9ขีดแต่ผู้ซื้อต้องการผักคะน้า1กิโลกรัม3ขีดผู้ซื้อต้องซื้อผักคะน้าเพิ่มจากร้านอื่นอีกกี่ขีด ข้อนี้นะคะเด็กๆถ้าเราวิเคราะห์โจทย์นะคะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือแม่ค้าเหลือผักคะน้าอยู่9ขีดแต่ผู้ซื้อต้องการผักคะน้า1กิโลกรัม3ขีดโจทย์ถามว่าผู้ซื้อต้องซื้อผักคะน้าเพิ่มจากร้านอื่นอีกกี่ขีดข้อนี้นะคะเราวางแผนนะคะเราจะใช้วิธีการลบในการหาคำตอบนะคะลูก ทีนี้เราไปดูขั้นลงมือทำเลยนะคะคือการแสดงวิธีทำนะคะครูบุ้งจะใส่หน่วยตรงนี้นะคะกิโลกรัมกับขีดนะลูกนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะเราใช้วิธีการลบนะคะ ต้องบอกก่อนว่า สิ่ง ประโยคที่เราจะนำมาเป็นตัวตั้งได้นะคะจะต้องเป็น ประโยคที่มีจำนวน นะคะมากกว่าก็คือข้อนี้นะดูนะผู้ซื้อต้องการผักคะน้า1กิโลกรัม3ขีดใช่ไหมคะแต่แม่ค้าเนี่ยเหลือคะน้าอยู่9ขีดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเอาประโยคนี้เป็นตัวตั้งคือผู้ซื้อต้องการผักคะน้า1กิโลกรัม3ขีด แม่ค้าเหลือคะน้าอยู่9ขีดนะคะเราจะต้องใช้สิ่งที่ผู้ซื้อต้องการผักคะน้าเนี่ยเป็นตัวตั้งนะคะและโจทย์ถามว่าผู้ซื้อต้อง ซื้อผักคะน้าเพิ่มจากร้านอื่นอีกกี่ขีดใช่ไหมลูก เราเอา1กิโลกรัม3ขีดลบกับ9ขีดเลยนะคะ3ขีดลบ9ขีดไม่ได้เด็กๆต้องกระจายนะคะลูกกระจาย1กิโลกรัมมาตรงนี้เหลือ0นะคะลูกตรงนี้เป็นเท่าไหร่คะเป็น13ขีดเพราะว่ากระจายมา1กิโลกรัมหรือ13ขีดรวมกับ3ขีดที่มีอยู่เป็น13ลบกันแล้วนะคะเหลือเท่าไหร่คะ9และ10 11 12 13เหลือ4ขีดนะคะเวลาตอบผู้ซื้อต้องการซื้อผักคะน้าเพิ่มจากร้านอื่น4ขีดอีก4ขีดนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่นักเรียนตั้งใจเรียนตั้งใจฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ